ข้อต่อไปนี้มันจะเป็น transient process บ้างละนะครับ transient process คือเวลาเปลี่ยน สภาวะของระบบเปลี่ยนนะครับ ลองไล่ดูเนื้อหาของโจทย์ก่อนนะ ก็มี rigid นะครับ insulated tank สองข้อนี้มานี่เราก็สบายไปสองอย่างแล้วนะRigid ก็คือปริมาตรคงที่ใช่ไหมครับ rigid ก็คือเป็นวัสดุแข็งเกร็งนะไอ้ถังลูกนี้นะ rigid แปลว่าปริมาตรมันจะไม่เปลี่ยน พอปริมาตรไม่เปลี่ยนก็แปลว่างานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรมันจะไม่มีนะครับ insulated ก็คือไม่มีการแลกเปลี่ยนความร้อนนะครับ Q เป็นศูนย์ แล้วตอนแรกเป็น evacuated ด้วยนะครับ ก็คือในนี้แบบไม่มีอะไรเลย โล่งโจ้งไม่มีมวลอะไรเลย เพราะฉะนั้นแปลว่ามวลเริ่มต้นจะเป็นศูนย์นะครับ M1 จะเป็นศูนย์ อันนี้ต่อเข้ากับ supply line ก็คือท่อส่งจ่ายฮีเลียมครับท่อส่งจ่ายฮีเลียม ฮีเลียมก็คือ ที่ความดัน 200 อุณหภูมิ 120 นะครับ สภาวะเริ่มต้นเป็นอย่างนี้ พอต่อมาปุ๊บเปิดวาล์วปึ้งอันนี้ก็วิ่งเข้าใช่ไหมครับ ก็ ถ้าไหลจนเต็มถังก็แปลว่าความดันในถังก็จะสูงขึ้นมาเท่ากับที่มันส่งจ่ายมาจากในท่อนั่นแหละ คือการส่งจ่ายมาจากในท่อเนี่ยความหมายมันคือว่า สภาวะของของไหลที่วิ่งในท่อและของไหลที่จะเติมเข้าถังเนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยตลอดเวลานะครับ ความหมายของ transient process หรือว่า uniform state uniform flow process เนี่ยความหมายคือแบบนี้นะครับ ณทางเข้าหรือทางออกของระบบเนี่ย จะต้องมีสภาวะคงที่นะครับ ไม่งั้นเราวิเคราะห์ไม่ออกนะครับ โอเค ก็คือไหลมาจนกระทั่งความดันสุดท้ายในถังเนี่ยเป็น 200 แล้วเราก็ปิดวาล์ว นะครับ ให้หา flow work ของฮีเลียมนะครับ ซึ่งเป็นศูนย์แหละ เพราะว่าปริมาตรตัวนี้มันไม่เปลี่ยนเนี่ยนี่ตอบได้เลยอันแรก work เป็นศูนย์นะครับ เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ flow work flow work มันมีนิยามของมันอยู่ครับ แต่ว่าเราไม่ได้เรียนจากตำราของบอนยักเค แต่ของเซนเกลมันจะพูด flow work มาตั้งแต่ต้นนะครับ flow work มันจะเป็นความดันคูณกับ ความดันอ่ะคูณกับไอตัวปริมาตรจำเพาะอ่ะนะครับ เดี๋ยวเราลองคูณดูนะ ว่ามันใช่ 816 หรือเปล่านะ แล้วก็ให้หา flow work นะครับ แล้วก็ให้หา final temp นะครับ ของฮีเลียมในถังโอเคคือหาว่าตรงนี้ในถังเป็นเท่าไหร่ ทีนี้ปัญหาคืออย่างนี้ ในปัญหาประเภท transient เนี่ย เวลาเปลี่ยนสภาวะเปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องตั้งหลักดีๆนะครับ จริงไม่ยากหรอกข้อนี้ไม่ยากเลยหมูมาก เดี๋ยวจะทำให้ดูแต่ว่าจะบอกว่าผม เริ่มต้นเราตัด control volume ก่อนเราจะตัด control volume คือเราจะตัดในถังนี่แหละครับ เนี่ยคือ control volume เรานะเลาะตามนี้เลยนะครับ ปึ๊บเนี่ยก็คือตัด ถังเราเอาเป็น control volume นะครับ แล้วก็ในระหว่าง กระบวนการมันก็มีการเติมฮีเลียมเข้ามาใช่ไหมแปลว่าณขอบเขตของระบบมีมวลวิ่งเข้านะครับ แล้วก็แปลว่าเป็นระบบเปิด ทีนี้เป็นเปิดแบบ steady state หรือ transient เริ่มต้น ข้างในไม่มีอะไรเลย evacuated นะครับ ไม่มีอะไรเลยมวลเป็นศูนย์ แต่ต่อมา เมื่อเวลาผ่านไปสุดท้ายแล้วในเนี้ย มี ฮีเลียมอยู่ เต็มถัง ความดัน 200 นะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นกับสุดท้าย สภาวะไม่เหมือนกันแปลว่าไอเนี่ยเป็น transient process นะครับ พอเป็น transient process ปุ๊บเนี่ย เวลาเราวาดรูปวิเคราะห์กระบวนการ ผมก็เลยจะวาดเป็นแบบ เป็น2รูปเป็น2จังหวะเวลาก็คือเป็นเริ่มต้นกับสุดท้ายนะครับ ผมก็จะอุ้ย copy นะ ก็จะเป็น2จังหวะเวลานะครับ เป็นจังหวะที่1เริ่มต้นกับจังหวะที่2เป็นตอนจบนะครับ มีอะไรบ้างนะ ข้างในตอนเริ่มต้นเป็นอะไรนะ evacuated ใช่ไหมตอนเริ่มต้น evacuated ก็แปลว่า เริ่มต้นเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะ m เป็น1เป็น0นะครับ ตอนจบเนี่ย p ข้างในเนี่ยนะครับ p ข้างในเนี่ยตอนจบนะก็คือ200กิโลปาสคาลนะครับ โอเคไหม แล้วก็ ไม่รู้อะไรอีกเลยนะเนี่ยตอนนี้ ใช่ไหม แต่ว่าเรารู้ทางเข้านะครับเรารู้ทางเข้าไอ้ตรงทางเข้าเนี่ยทางเข้าทางออกผมนิยมเขียนเอาไว้ระหว่างกระบวนการนะครับ เดี๋ยวทางมันออกนิดนึงจะได้เขียนได้ ระหว่างทางเนี่ย นะครับระหว่างกระบวนการอันนี้นะ ปึ๊บนี่นะครับนี่คือกระบวนการนะ ระหว่างทางนะครับมันมีฮีเลียมเข้ามานะ ปึ๊บ มันมีฮีเลียมเข้ามานะครับฮีเลียมเข้ามาด้วย ด้วย อะไรบ้างนะครับ ความดันเป็น 200 อุณหภูมิเป็น 120 นะครับความดันอันนี้เราจะโน้ตว่าเป็นความดันขาเข้านะครับเป็น PI นะ เข้ามา 200 ใช่ไหมครับ แล้วก็ TI นะครับคงที่ที่ 120 นะครับ โอเคไหม เขาจะหา flow work ใช่ไหมถ้าจะหา flow work แปลว่าเดี๋ยวผมต้องหาก่อนว่าปริมาตรจำเพาะขาเข้าเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวจะได้หา flow work ได้นะครับ แล้วเขาถามอะไรอีกนะ final temp ใช่ไหมเขาถามตรงนี้ T2 นะครับเป็นเท่าไหร่นะอันนี้เราก็ไล่ไอ้ข้อมูลที่โจทย์เขาให้มาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้นก็เริ่มตั้งสมมติฐานนะครับ สมมติฐานมีอะไรบ้างนะครับก็ เป็นระบบเปิดแน่นอนแหละนะครับ แล้วก็เป็น transient process นะครับ เป็น transient process เพราะ อะไรนะเพราะ เมื่อ เวลาเปลี่ยน นะครับ สภาวะของ ระบบ เปลี่ยน นะครับ แล้วก็ มีอะไรที่เราควรจะพูดอีกไหม rigid ใช่ไหม rigid ก็ rigid คืองาน เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรนะครับเป็นศูนย์เพราะเป็น rigid tank นะครับ แถมงาน อะไรนะงานไฟฟ้างานหมุนก็ไม่มีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นงานเป็นศูนย์หมดอยู่แล้วนะครับ insulated ใช่ไหมเป็นอะไรนะQ เป็นศูนย์เพราะ หุ้มฉนวนนะครับ insulated มีอะไรอีกที่เขาให้มาสมมติฮีเลียมเป็นก๊าซอุดมคติ เนาะ แล้วก็ตอนเริ่มต้นเป็น evacuated ก็แปลว่า มวลเริ่มต้นไม่มีอันนี้เราเขียนไปแล้วนะครับ น่าจะประมาณนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ไปดูสมการที่ต้องใช้นะครับ เราโน้ตตรงก๊าซอุดมคติลงไปก่อนก็ได้นะ ก๊าซอุดมคตินะเราจะมีสมการนี้มาให้ใช้นะครับ แต่อย่าลืมว่าเมื่อกี้เราจะหาปริมาตรจำเพาะใช่ไหมครับผมเขียนให้อยู่ในรูปปริมาตรจำเพาะได้ไหม ผมย้าย m ไปหารได้ไหมแล้วผมเขียนสมการก๊าซอุดมคติให้อยู่ในรูปนี้ได้ไหม นะครับนี่ก็ได้นี่เดี๋ยวผมจะหา v ได้แล้วเนี่ยใช่ไหม แล้วก็ ผมสามารถเอา V คูณกับ P ได้ลองดูที่มันตรงเฉลยไหมนะครับ แล้วก็เหลือสมดุล มวลนะครับสมดุลมวล ทีนี้สมดุลมวลนะสำหรับ transient process นะครับผมเอาแบบที่มันปรับรูปมาแล้วนะคือเขียนให้อยู่ในรูปปริมาณนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมวลเข้านะครับลบมวลออกนะครับ เท่ากับ มวลภายใน control volume ที่เปลี่ยนนะครับก็คือมวลตอนสุดท้ายลบมวลตอนเริ่มต้น โอเคไหมครับ แล้วก็สมดุลพลังงานนะครับ อ๋อเราจะละพลังงานจลน์พลังงานศักย์ด้วย ละพลังงานจลน์นะครับแตกต่างแล้วก็พลังงานศักย์แตกต่างนะครับ สมดุลพลังงานมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็จะเป็นพลังงานเข้าเนี่ยเข้ามากับความร้อนนะครับแล้วก็เข้ามากับมวลนะครับ MI HI นะเราละพลังงานจลน์ไปเลยนะครับจะได้สมการจะได้สั้นๆหน่อย จลน์ศักย์ทิ้งไปนะครับแล้วก็ ออกก็คือออกไปกับมวลนะครับแล้วก็ออกไปในรูปของงานนะครับ จะต้องเท่ากับพลังงานภายในระบบที่เปลี่ยนใช่ไหมพลังงานภายในระบบที่เปลี่ยนก็คือมวลพลังงานตอนสุดท้ายนะครับ U 2ก็คือ M2 U2 นะครับลบด้วย พลังงานตอนเริ่มต้นก็คือ M1 U1 นะครับนั้นเนี่ยสมดุลพลังงานของ transient process ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าคุณไม่ละพลังงานจลน์พลังงานศักย์นี่อีนี่เดี๋ยวจะต้องมีพวงตามหลังนะครับแล้วก็ไอ้นี่ก็จะมีพวงตามหลังเหมือนกันนะครับ <coughs> ทีนี้ก็เริ่ม ลดรูปสมการใช่ไหม ลดรูปสมการเนี่ยผมก็จะได้ว่า สำหรับระบบเรานี่นะมีแต่มวลเข้าไม่มีมวลออกใช่ไหมครับมีแต่มวลเข้าไม่มีมวลออกนะเพราะว่าเป็นการเติมก๊าซใส่ถังใช่ไหมเราไม่เห็นมวลออกอ่ะไป มวลเริ่มต้นไม่มีนะครับเพราะเป็น evacuated เพราะว่าสมดุลมวลให้ข้อมูลอะไรเราครับ ให้ข้อมูลว่าไอ้มวล2อ่ะมวลที่อยู่ในระบบเราตอนสุดท้ายอ่ะมันก็คือมวลที่เติมเข้ามานั่นแหละนะครับสมดุลมวลบอกเราอย่างนี้นะครับ สมดุลพลังงาน insulated เราตัดตัวนี้ได้นะครับ rigid tank เราตัดงานออก แล้วก็มีแต่มวลเข้าไม่มีมวลออกมวลออกไม่มีนะครับตัวนี้หาย แล้วก็ อะไรนะมวลเริ่มต้นไม่มีเพราะฉะนั้นนี่ก็หายอีกนะครับ ได้อะไรออกมาเนี่ย ตัดจนหมดเลยอันนี้ ขยับลงมานิดนึงนะครับ อ่ะสมดุลมวลให้ข้อมูลเราว่าเฮ้ย MI เท่ากับ M2 เว้ย นะครับส่วนสมดุลพลังงานมันให้ข้อมูลเราว่าเฮ้ย MI HI นะครับเท่ากับ M2 U2 เว้ย เพราะฉะนั้นถ้า MI กับ U กับ M2 มันเท่ากันแปลว่าอ้าวเราได้อย่างนี้ว่ะ แปลว่าอะไรเนี่ยถ้าเรารู้ HI เราจะหา U2 ได้โอเคไหมครับ เอาแล้วโจทย์ถามอะไรเนี่ย ถาม final temp อ๋อโอเค หาอะไรก่อนดี เราดูสภาวะทางเข้าก่อนแล้วกันนะครับณสภาวะทางเข้านะครับ โน้ตไว้ด้วยว่าสัญลักษณ์คือ I นะครับ ปึ๊บณสภาวะทางเข้านะเป็น ก๊าซ อุดมคตินะครับ เราหา V ก่อนเลยได้ไหม V นะครับเท่ากับ RT ส่วน P นะครับ RT ส่วน RT ส่วน P นะครับอันนี้เป็นจังหวะขาเข้าหมดเลยผมเลยห้อย I ไว้หมดเลยนะครับ ตัว R ของฮีเลียมนะเราก็ต้องไปเปิดในตาราง thermo นะครับ ต้องไปเปิดตาราง A5 นะว่าค่า R ของฮีเลียมเป็นเท่าไหร่ R ของฮีเลียมก็จะเป็น อันไหนละเนี่ย อันนี้นะครับ R ฮีเลียมคือตัวนี้อุ้ยไม่ใช่ อันนี้ 2.0771 นะครับ ทดไว้ก่อนนะทดไว้ก่อนนะ แล้วก็เราต้องแต่จริงๆเราต้องหาอะไรนะเราต้องหา HI ใช่ไหม H ของฮีเลียมมีให้เปิดเปล่าวะ รู้สึกว่ามันจะไม่มีให้เปิดนะเนี่ยค่า enthalpy ของฮีเลียมเนี่ยมันไม่มีตารางฮีเลียมให้เปิดนะเนี่ย Ideal gas property ดูดิ อันนี้มีไนโตรเจนออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์ไอน้ำ อ้าว ไม่มีฮีเลียมให้เปิดทำยังไงล่ะเนี่ย เวลาเจอโจทย์แบบนี้เนี่ยที่ผมสังเกตเขานะเขาจะใช้วิธีนี้ครับHI นะ HI ของ ฮีเลียมเนี่ย ไม่มี ตาราง คุณสมบัติ ให้เปิด หานะครับ เขาจะใช้วิธี นะค่าประมาณที่อิง กับ T เท่ากับ0นะครับ อารมณ์มันคือประมาณนี้ เขียนว่าไงดีเอ่ย H ที่ T ใดๆก็ตามเนี่ยนะ เทียบกับ H ที่ T เท่ากับ0องศาเซลเซียสเนี่ยนะ ถ้าเป็นก๊าซอุดมคติใช่ไหมครับแล้วก็ สมมุติว่า Cp คงที่อ่ะ มันก็จะกลายเป็น Cp 0ใช่ไหม แล้วคูณกับเดลต้า T ใช่ไหม T ใดๆใช่ไหมลบด้วย0องศาเซลเซียสนะครับ เนื่องจากเรา เลือกอุณหภูมิอ้างอิงเป็น0เนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยง่ายไงก็คือ H ที่ T ใดๆเนี่ย เพราะฉะนั้น H ที่ T ใดๆนี่นะ เขาก็เลยมักจะประมาณค่าว่ามันเป็น Cp 0คูณกับ T นั้นๆน่ะนึกออกไหมครับ ก็ ไปหา Cp ของ ไปหา Cp ของอะไรนะ ของฮีเลียมนะครับมา โอเคไหมครับ แล้วก็ เหมือนกันคราวนี้มันก็จะไปติดปัญหาตรงค่า U อีกเหมือนกันนึกออกไหมครับ เห็นนะ U 2ของฮีเลียมก็เช่นกันนะครับ ไม่มีตารางให้เปิด นะครับเพราะฉะนั้นก็ ใช้ค่าประมาณเหมือนกัน เฮ้ย จะใช้ค่าประมาณเหมือนกัน แต่ว่าคราวนี้มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วไงก็จะเป็น u นะ t ใดๆใช่ไหมครับลบกับ u ที่ อ้างอิงที่ t เท่ากับ0องศานะเท่ากับคราวนี้มันจะไปอิงกับ cv ไงใช่ไหม จะไปอิงกับ cv CV ที่ T ใดๆแล้วก็ลบที่อุณหภูมิอ้างอิงเป็น0 องศานะครับเพราะฉะนั้น U ของ T ใดๆก็ตามนี่นะเขาก็จะประมาณด้วย CV 0คูณกับ T นะครับ เอาละ ทีนี้มันก็จะกลายเป็นว่า เนื่องจาก อะไรนะ HI ใช่ไหมเท่ากับ U 2ใช่ไหม HI นี่เราประมาณด้วยอะไรนะ CP 0คูณกับ TI ใช่ไหม ส่วนค่า U เนี่ยเราประมาณด้วย CV 0คูณกับ T 2ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะหา T 2อ่ะ เราก็ จะต้องหาจาก ย้ายข้างไปใช่ไหม CP 0คูณอยู่กับ TI ใช่ไหมครับแล้วก็หารด้วย เว้ย หารด้วย CV 0นะครับ อ่ะลองเปิดตารางดู CP กับ CV ของ ตาราง A5 เปิด CP กับ CV ของ โอ้ย นะ เครื่องมันร้อนอ่ะแป๊บนึงนะครับ ไม่ติดเลยอ่ะ แป๊บนึงนะครับ เครื่องมันร้อนอ่ะ หน้านี้ไม่ติดเลย แป๊บนึงนะครับ หน้ามันไม่แสดงแล้วอ่ะไม่รู้จะทำไงละ ติดหน่อยถือว่าอีกนิดเดียวจะจบละ มาแล้ว ฮีเลียมใช่ไหมฮีเลียมเราอยู่ตรง นี้นะครับฮีเลียม เดี๋ยวนะ CP คืออะไรนะ ฮีเลียมอยู่นี่นะครับ 5.193 นะครับผมไปทดไว้ก่อนนะเดี๋ยวลืม T ขาเข้าเมื่อกี้เท่าไหร่นะของอากาศ อ้าวตรงนี้ผมยังคิดไม่จบเลยนี่หว่า เพิ่งจะเอาค่า R มาแทนเองเดี๋ยวนะ คูณกับ TI ใช่ไหม TI ตรงนี้จะต้องเป็นเคลวินนะครับ เคลวินก็จะเป็น 273 ใช่ไหม บวก 273 ก็จะเป็น 393 เคลวินนะครับ ก็แทน 393 เข้าไป ส่วน ความดันจะต้องเป็นกิโลปาสคาลใช่ไหม200 นะครับ คำนวณตรงนี้ก่อนนะ 2.0771 นะครับ คูณด้วย 393 แล้วก็หารด้วย 200 นะครับ นี้ปริมาตรได้ 4.0815 นะครับ แล้วก็ลองเอามาแทนก่อนนะ CP นะครับ คูณกับ อุณหภูมิ ตรงนี้ที่ผมไม่มั่นใจว่าผมน่าจะต้องใช้เซลเซียสมั้งถ้าเกิดผมใช้ ไอแบบการประมาณการแบบเมื่อกี้นะ อันนี้ผมโน้ตไปก่อนนะ แล้วดูว่าตรงเฉลยไหมนะ ส่วน CV เราจะเป็น ฮีเลียม CV เราจะเป็น 3.116 นะครับ ตัวนี้นะ 3.116 นะครับ เพราะฉะนั้นT2 ออกมาได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย กดเครื่องคิดเลขก่อน 5.193 นะครับ คูณด้วย 120 นะครับ หารด้วย 3.116 นะครับ ออกมาเป็น 199.99 ใช่ปะเนี่ย สงสัยจะไม่ใช่เนี่ย 199 ต้องเป็น 655 เคลวิน แปลว่าตรงนี้จะต้องใช้เคลวินแทนนะครับเราเอาแก้ใหม่นะ ลองดูนะ ตรงนี้เป็นตรงที่ผมไม่ค่อยมั่นใจว่าต้องใช้เคลวินหรือเซลเซียส อุ้ย ลองคิดใหม่ 5.193 คูณ 393 ส่วนด้วย 3.116 นะครับ ได้เป็น 655 654.96 เคลวินนะครับ โอเคเนาะน่าจะตรงละอันนี้ นะครับ เสร็จปุ๊บก็เหลือ flow work นะครับ นะ flow work นะครับ flow work นี่เหมือนคุณต้องไปเรียนนู่นเลยตอนกฎข้อที่2นะเขาถึงจะพูด flow work นะ แต่ว่าผมลองดูว่ามันใช่ตัวนี้เปล่านะเอาความดันคูณปริมาตรจำเพาะนี่แหละ เมื่อกี้ความดันเป็นเท่าไหร่นะ200ใช่ไหมแล้วปริมาตรจำเพาะเราเป็น 4.0815 นะครับ ไม่น่าจะตรง ดูแล้ว200คูณกับ 4.0815 นะครับ ได้816อ้าวตรงเว้ย 816.3 นะครับ โอเค นั้นนิยามของ flow work คือนี่แหละเอาความดันคูณปริมาตรนี่แหละนะครับ 816.3 นะครับกิโลจูลต่อกิโลกรัมนะครับ โอเค อ่ะเป็นอันว่าวันนี้ก็จบได้นะครับ เลยเวลามาเยอะไปหน่อยนะเพราะว่าผมติดนู่นติดนี่นะขออภัยด้วย เดี๋ยวยังไงก็มาดูคลิปย้อนหลังกันเอาแล้วกันนะครับ